ท่านที่เป็นสื่อทั้งหลายนะครับ ผมไม่ได้มายกตนข่มท่านนะครับ ผมมาชี้ทางออกให้ท่านนะครับ ท่านที่อยู่ในสำนักข่าวใดก็แล้วแต่รู้สึกอึดอัดขัดข้องใจออกเลย มาที่นี่ได้มากกว่าเดิม 4-10 เท่า เงินเดือนนะค่าแรงมันได้มากกว่าเดิม 4-10 เท่าทำไมจะไม่มา มาที่ครับมาเพื่อไถ่บาป เพราะว่าทำโอ้โหพาประเทศติดกับดักพาประชาชนหลงทิศหลงทางกับอยู่ไอ้มาตรฐานเก่าๆหลงทิศหลงทางกันอยู่นี่แหละกับไปเหรียญที่3อ่ะ ท่านไถ่บาปได้แล้วขอเชิญสื่อทั้งหลายมาที่นี่ฮะมาตั้งสถานี10สถานีเพราะเราจะต้องรื้อล้างประเทศไทยใหม่หมดเขียนใหม่หมดสร้างประเทศไทยใหม่หมดเพื่อสร้างกิจดาพิธานในยุคร.10นั่นเองขอเชิญทุกสื่อ ทิ้งสื่อที่ท่านอยู่นั่นแหละครับแล้วมาเริ่มใหม่กัน10สถานีนะเพราะที่นี่จะมี10ทีมในการรื้อล้างประเทศและสร้างประเทศไทยใหม่เพราะจะต้องสร้างกิจดาพิธานในยุคร.10มันเป็นลิขิตประเทศมันเป็นลิขิตของชาติ ขอให้สื่อทั้งหลายได้รับรู้รับทราบด้วยถ้าท่านอยากไถ่บาปก็ทิ้งสื่อท่านเดิมน่ะมาเริ่มต้นใหม่นะเป็นแบบนี้ท่านที่เป็นสถานีเพจเป็นเจ้าของเพจเยอะหรือเป็นสถานีด้วยตัวท่านเองเหมือนกันทิ้งเลยมาที่นี่มารวมตัวกันใหม่10สถานีอ่ะท่านเลือกเอาแล้วกันท่านจะเข้าสถานีไหนนะ มาเลยนะครับมาที่นี่ ค่าตัวท่านพันล้าน ลด800 ล้าน600 ล้าน400 ล้านนี่คือค่าตัว กับที่ท่านทำเพจอยู่จะได้ไหมล่ะ เอาขั้นต่ำสุด400 ล้านได้ไหม ทำไม่ถึงทำไม่ได้ทำกี่ปีถึงจะถึงถ้าถามตัวเองดิสื่อทั้งหลายนะเพจทั้งหลายเพจที่จับได้ไล่ทันประเทศอ่ะ ท่านที่ทำปรารถนาดีต่อประชาชนคนไทยจับได้ไล่ทันนั่นแหละท่านมาที่นี่ ท่านไม่ต้องไปสู้คนเดียวเดียวดายไม่ต้องมารวมกลุ่มกันที่นี่เขาเรียกว่ารวมเป็นขบวนกู้ชาติพระจักรสองแล้วท่านมาใช้อำนาจสามดุลเป็นคณะรัฐาธิปัตย์ท่านไปอยู่ทำไมโดดๆเดียวๆถึงแม้ท่านจะเก่งจับได้ไล่ทันตามพวกนี้ทันหมดท่านก็ไม่มีอำนาจเลยอ่ะท่านก็แค่เป็นรู้ทันเว้ยรู้ทันพวกพรรคการเมืองจับได้ไล่ทันเว้ยมาเปิดเผยความจริงให้มันรู้ร่อนจอนให้ประชาชนได้รู้ประชาชนประเทศไทยรู้แล้วทำอะไรได้ประชาชนประเทศไทยก็ซื่อบื้อประชาชนก็ซื่อบื้อไม่รู้เรื่องมีอำนาจแต่ก็ใช้ไม่เป็น เพราะนั้นพอกันทั้งคู่ทั้งคนที่จับได้ไล่ทันกับประชาชนที่จับได้ไม่ไล่ทันแต่รู้เพจเก่งๆที่จับได้ทันแล้วทำอะไรได้จองเพจก็เหนื่อยเปล่าๆท่านเหนื่อยเปล่าๆดังนั้นผมจึงเชิญชวนท่านเจ้าของเพจทั้งหลายท่านทิ้งเลย ทิ้งมารวมตัวกันใหม่ตั้งสถานีใหม่สถานีข่าว10สถานีและแต่ละสถานีมีอำนาจสามดุลซึ่งเป็นอำนาจคณะรัฐาธิปัตย์ท่านมาใช้อำนาจคณะรัฐาธิปัตย์เลยใช้อำนาจสามดุลประชาชนจะมอบให้ นะครับผมพูดอย่างนี้ก็คงชัดเจนแจ่มแจ้งนะสื่อทั้งหลายคงเกิดปัญญาได้แล้วนะครับเป็นโสดาบันธิปไตยได้แล้วนะครับว่าเฮ้ยฉันจะมาต่อสู้ทำไมไม่เหนื่อยลำบากว่าฉันรู้ทันมันก็จริงแต่ว่าประชาชนมันรับสารไปแล้ว มันไม่ action ไม่ทำอะไรเลยมันก็อยู่เฉย เราก็เหนื่อยทำอยู่เนี่ย ได้แต่ว่าเป็นคนเก่งตามทันแต่แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของสื่อเก่งๆทั้งหลายไม่เกิดประโยชน์นะครับแต่ผมเคารพท่านในความสามารถในการเก่งกาจนะ คนเราก็เก่งเป็นคนละแบบผมเก่งในหลักประชาธิปไตย หลักการสร้างชาติประชาธิปไตยอ่ะ ผมเก่งไอ้ข้อ4เหรียญที่4นี่แหละครับผมเก่งนะแต่พวกท่านขาดเหรียญเนี่ยเพราะนั้นมันก็ต้องมา เปิดเผยกันให้รู้จัก รู้แล้วท่านจะได้เลือกใช้ให้เป็นนะรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือเลือกใช้เป็นมันถึงจังหวะเวลาประเทศไทยจะต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้เพราะเป็นประเทศไทยปลอมมาถึง92 ปีต้องทิ้ง แล้วก็สร้างประเทศไทยตัวจริงได้แล้วในยุค AI เพราะเราจะไปเป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตของประเทศประเทศมีลิขิต ดังนั้นขอให้สื่อทั้งหลายโปรดเข้าใจ โปรดเข้าใจทิศทางที่ประเทศไทยจะไปเป็นมันถึงจังหวะเวลาเราต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจแล้ว ผมจะอธิบายอีกข้อหนึ่งที่คนไทยก็จะผิดก็คือ รัฐธรรมนูญนี่นะ เขามีหน้าที่อยู่2หน้าที่เท่านั้นเองรัฐธรรมนูญน่ะที่คนไทยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอ่ะ รัฐธรรมนูญมีหน้าที่อยู่2หน้าที่นั่นเอง1หน้าที่รอ10 ปี20 ปี30 ปี40 ปีเขามีหน้าที่รอ10 20 30 40 ปี ไม่น่าจะเกิน40 ปี ส่วนหน้าที่ที่2เขามีหน้าที่พิทักษ์ รอแล้วก็พิทักษ์เขามี2หน้าที่เท่านั้นในรัฐธรรมนูญเขาไม่มีหน้าที่ที่3นะครับหน้าที่ที่3คือสร้างอ่ะที่คนไทยรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญจะสร้างประชาธิปไตยได้ สำเร็จเมื่อไหร่จะได้ประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือไม่ก็อยากจะสร้างอะไรก็เขียนสั่งไว้รัฐธรรมนูญให้รัฐธรรมนูญมันสั่งให้ทำโน่นทำนี่ผิดครับรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างอะไร หน้าที่สร้างถ้าคุณอยากสร้างอยากได้อะไรคุณต้องไปเขียนในเขาเรียกเขียนในนโยบายแห่งรัฐเขียนในนโยบายแห่งรัฐที่พรรคทั้งหลายรวมตัวกันเป็นรัฐบาลแล้วมันจะต้องมาแถลงนโยบายแห่งรัฐที่มันต้องอยู่อีก4 ปีอ่ะไอ้นโยบายแห่งรัฐนั่นแหละมันจะไปสร้างคุณอยากสร้างอะไรคุณไปเขียนในนโยบายแห่งรัฐไม่ต้องไปเขียนในรัฐธรรมนูญคุณไปเขียนในรัฐธรรมนูญทำไมรัฐธรรมนูญเขาไม่มีหน้าที่สร้างเขามีหน้าที่รอกับพิทักษ์ถามว่ารออะไรรอให้กฎระเบียบที่ท่านตามมาเนี่ยมันเสถียร พอเสถียรแล้วก็เขาจะพิทักษ์พอพิทักษ์ปุ๊บเนี่ยแหละคือรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้าย จงจำไว้ด้วยประเทศไทยเขาจะผิดทั้งประเทศเลย รัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้ายเขาไม่นึกถึงเลยประเทศประชาธิปไตยเขาไม่นึกถึงรัฐธรรมนูญเลยนะมันเป็นกระบวนการสุดท้ายคุณต้องรอกันถึง 30-40 ปีล่ะ เขาเรียงร้อยกันมาเรื่อยๆไม่ใช่เขาไม่ทำนะเขาก็ทำแต่เขาไม่ประกาศเป็นรัฐธรรมนูญเขาทำขึ้นมาเขาเตรียมอยู่แต่เวลาที่ประกาศใช้เนี่ยถ้าเขาประกาศใช้เนี่ยเขาจะประกาศใช้เป็นพระราชกฤษฎีกาประเทศไทยเป็นพระมหากษัตริย์มีพระมหากษัตริย์เป็นประชาธิปไตยแบบพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเวลาประกาศต้องประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกาตราไปเลยว่าเป็นด้วยเรื่องน้ำเรื่องอากาศเรื่อง แม่น้ำเรื่องทะเลเรื่องถนนเรื่อง ทำมาหากินเรื่องต้นไม้เรื่องอาชีพนั้นอาชีพนี้ นะ ตามมาเป็นพระราชกฤษฎีกาเวลาเจอปัญหาเวลาแก้ทูลเกล้าอาทิตย์เดียวก็แก้ได้ นะอย่างมากไม่เกิน3 เดือนนะแต่ถ้าเผื่อไปตามเป็นรัฐธรรมนูญเลยเวลาจะแก้คุณแก้ได้ยากกว่าจะถึงวาระที่มันจะได้แก้แล้วเวลาจะแก้นะไอ้คนที่ยกมือเป็นลูกน้องคนรวยอย่างนั้นน่ะลูกน้องของ นายทุนทั้งนั้นน่ะที่มาเป็นสสพรรคการเมืองอ่ะแล้วมันจะแก้กฎหมายเพื่อให้นายทุนเจ๊งไหมล่ะเพราะมันถ้ามันจะแก้ให้กฎหมายนายทุนเจ๊งซึ่งนายทุนเป็นเจ้าของพรรคก็เท่ากับว่าไอ้นี่ไม่ยกมือให้พรรคไม่สนับสนุนพรรคพรรคก็ขับมันออกสสอะไรมันจะกล้าขัดมันก็ไม่ยกมือให้พรรคให้ดิมันก็กลัวถูกขับออกเพราะนั้นมันก็เห็นไหมกฎหมายก็แก้ยากเป็นรัฐธรรมนูญคุณแก้ได้ยากแล้วเวลาแก้แล้วเขาไปรื้อหมดรื้อโครงสร้างคุณใหม่หมดหน้าตาออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว <laughs> หน้าตาที่คุณร่างมาอย่างดีเลยเป็นหน้าตาแบบนี้พอผ่านรัฐสภาปุ๊บมันไปรื้อไปแก้หมดออกมาเป็นแบบเนี้ยมันถกกันมันแถลงกันมันเถียงกันในรัฐสภาจนกระทั่งออกมาเป็นเหลือแค่เนี้ย ตลกไหมและนี่มันเป็นที่พึ่งท่านเลยเนี่ยมันไม่ใช่คุณมาผิดที่ผิดทางแล้วไม่ใช่ <laughs> เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นคุณอย่าตาเป็นรัฐธรรมนูญคุณต้องตาเป็นพระราชกฤษฎีกาเพราะว่าแก้ภายใน1อาทิตย์อย่างเร็วอย่างช้า3เดือนพระมหากษัตริย์ก็ลงพระบรมฤทัยให้แล้วถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องพระมหากษัตริย์ก็ลงอยู่แล้วแต่ถ้าไปผ่านรัฐสภาโอ้โหเป็นปี พอเผลอออกมาเพี้ยนหมดก็ไม่ใช่คำตอบไม่เข้าใจยังประชาชนเข้าใจเห็นภาพนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปตาเป็นรัฐธรรมนูญต้องตาเป็นพระราชกฤษฎีกาเมื่อพระราชกฤษฎีกาเราตามมาแล้วแก้ไขแล้วแล้วเอามาใช้จริงจากการจริงเอ้ยเอาอยู่เว้ย จริงเอาอยู่เจอครั้งที่สองก็เอาอยู่อย่างเงี้ยไอ้คุณเจอไปสองครั้งเอาอยู่แสดงว่าเสถียรละ เมื่อคุณพบว่ากฎหมายใดเสถียรนั่นแหละคุณจึงไปเรียงร้อยกฎหมายที่เสถียรนั่นน่ะให้เป็นรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเขาใช้คนเขียนคนเดียวรัฐธรรมนูญเขาใช้คนเขียนคนเดียวก็ได้10คนก็ได้20คนก็ได้แค่นี้เองไม่เกิน20คนหรอกเขียนรัฐธรรมนูญน่ะแต่ประเทศไทยแห่มาทั้งประเทศนี่คือความเข้าใจผิดคนไทยอีกข้อหนึ่ง แห่มาทั้งประเทศต้องมีสสรต้องมีคนร่างรัฐธรรมนูญทุกจังหวัดส่งตัวแทนมาเขียนเข้าใจว่าประชาธิปไตยทุกคนมีส่วนร่วมนี่เข้าใจผิดหมดเลยประชาธิปไตยไม่ใช่มีส่วนร่วมครับ ประชาธิปไตยผมบอกแล้วมันมีอยู่4ข้อ ถ้าคุณไม่แตกฉานใน4ข้อคุณไม่เข้าใจกระบวนการใน4ข้อที่แบ่งเป็นคู่คู่แรก action ก่อนแล้วคู่3คู่4จึงทำงานนี่แหละคือประชาธิปไตยที่แท้จริงและหัวใจประชาธิปไตยคือข้อ3ครับไม่ใช่ข้อ1นะครับไม่ใช่ข้อ2ด้วยข้อ3ความไม่เสมอภาคคุณนะคุณมีอำนาจอธิปไตยคุณมีเสรีภาพแต่คุณเป็นทาสเนี่ยมันไม่เสมอภาคอ่ะ คุณเอาไหมล่ะนั่นคือความมั่นคงคุณไม่มีแล้วคุณส่งมอบมรดกความไม่มั่นคงจะลูกหลานต่อไปอีกเหรอลูกหลานมันกดด่าเด้อทำไมรุ่นพ่อรุ่นแม่ทำอย่างนี้วะกูโตมามันซื้อรถซื้อบ้านไม่ได้เลยเนี่ยมันทำอะไรกันวะเนี่ยการปกครองเนี่ยมันทำไมแย่เงี้ยเนี่ยเด็กมันกดด่าแล้วเข้าใจยังคุณส่งมรดกดาบให้เขาทำไมเข้าใจยังเพราะคุณไม่เข้าใจหลักสัจธรรมคุณจะไม่รู้เรื่องประเทศถึงได้มั่วกันอยู่อย่างเงี้ย ผมจะต้องมาลื้อล้างทิ้งใหม่หมดเลย ถึงมาอัปเดตท่านให้เป็นศูนย์รัฐมนตรีเพราะนั้นเลิกเข้าใจว่า <coughs> ประชาธิปไตยต้องแห่มาทั้งประเทศมาเขียนทั้งประเทศผิดนะครับ ประชาธิปไตยเขาใช้ specialist ผู้รู้ มาเขียนประชาธิปไตยเขาและผู้รู้ผู้เขียนนะคนเดียว คุณอายไหมนะ คนเขียนรัฐธรรมนูญเขาเขียนคนเดียว ผมจะเทียบให้ประเทศมีประชากร 1,000 ล้านคน 1,000 ล้านคนเรามีประชากรเท่าไหร่70 ล้านคน <laughs> ประเทศไทยมีประชากร70 ล้านคนแห่มาทั้งประเทศตั้งสสรแห่มาทั้งประเทศมาเขียนรัฐธรรมนูญเขียนแล้วก็ฉีกเขียนแล้วก็ฉีกเขียนกี่ฉบับคุณก็ฉีกอ่ะ คุณแห่มาทั้งประเทศ กับประเทศที่มีประชากร 1,000 ล้านคนคนเขียนรัฐธรรมนูญคนเดียวเขียนแล้วไม่มีใครมาลื้อมาแก้มาเลยไม่มีใครมาลื้อมาแก้รัฐธรรมนูญก็มีฉบับเดียวใช้มันแต่บัดนั้นจนบัดนี้คุณอายไหมคุณอายไหม ส่องกระจกเห็นตัวเองก็สะดุ้งแล้วโอ้ยเราเป็นตัวอะไรวะเนี่ยทำไมเราไปเลือกสสรวะมันทำอะไรพาประเทศเดินวนในเขาวงกตเนี่ยเข้าใจยังเนี่ย คุณเห็นกระจกคุณต้องสะดุ้งอายตัวเองแล้วตายแล้วเราก็ไปร่วมด้วยแล้วก็เชียร์ด้วยแล้วก็เห็นดีเห็นงามด้วยที่ไหนได้เราไปทำสิ่งที่ผิดหลงทิศหลงทางพาประเทศแช่อยู่ในวงจรน้ำเน่าอยู่โอ้เราอายตัวเองเหลือเกินทำไมเรา ตอบแทนประเทศอย่างนี้วะคุณจะอายตัวเองครับผมบอกแล้วนี่แค่ข้อไอ้ รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้แห่มาทั้งประเทศ เขาใช้ specialist เขียนเขาไม่ได้ใช้พวกมั่วๆโง่ๆพวกมักง่ายเขียนนะในที่ประเทศไทยมันเขียนนั่นพวกมักง่ายนะเราเขียนรัฐธรรมนูญเขียนผิดหลักหมดเลยเพราะคุณไม่เคารพหลักสัจธรรมนี่ไง ผมบอกแล้วหลักสัจธรรมเนี่ยของผมเนี่ยอันที่สี่เนี่ย มันเป็นหลักที่เขาไม่มาเอาใจท่านนะครับผมก็ไม่มาพูดเอาใจท่านนะ ท่านมีหน้าที่อย่างเดียวน้อมรับและเอาไปใช้ถ้าคุณไม่เอาไปใช้ผมก็จะเดินวนในเขาวงกตคุณนี่ออกไม่ได้ มันเป็นหลักสัจธรรมคุณจะมาเถียงทำไมอ่ะ แล้วหลักนี้ห้ามเถียง ถ้าคุณเถียงก็ต้องเอาบันไดต่อไปปีนไปเถียงพระอาทิตย์อ่ะคุณไปเถียงพระอาทิตย์แล้วกัน เพราะพระอาทิตย์จะลงทิศตะวันตกไงเขาขึ้นที่ออกเขาลงทิศตกใช่ไหมแต่รัฐธรรมนูญบอกเฮ้ยพระอาทิตย์ถึงเที่ยงคุณต้องเลี้ยวซ้ายลงทิศใต้นะนั่นคือรัฐธรรมนูญประเทศไทยคุณเข้าใจหรือยัง รัฐธรรมนูญประเทศไทยบอกว่าอาทิตย์ต้องลงทิศใต้พระอาทิตย์ก็ไม่เถียงเว้ยคุณเดินลงตะวันตกอ่ะมีอะไรวะ <laughs> เข้าใจแต่ประเทศไทยบอกเฮ้ยมันต้องลงทิศใต้นี่ที่ถูกไปลงทิศตกไหมนั่นคือรัฐธรรมนูญประเทศไทยมันเพี้ยนมันผิดอยู่ เข้าใจอย่างที่ผมอธิบายเนี่ยน่าจะเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะ เอาละ เมื่อกี้ผมพูดถึง ว่าการเลือกตั้งไม่ใช่สสรการเขียนรัฐธรรมนูญเขาเขียนคนเดียวเขียนมากไม่เกิน10คนหรอกครับ อย่างประเทศจีนไม่เกิน10หรอกครับ อเมริกาก็ไม่เกิน20หรอกเขียนรัฐธรรมนูญนะ แล้วอเมริกากว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญตั้ง10กว่าปีอ่ะเขาจึงมีรัฐธรรมนูญนะตั้ง10กว่าปีนะเห็นไหม เขาทำถูกหลักอ่ะเห็นไหม เขาตั้ง10กว่าปีเขาไม่ได้รีบประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญเอารูปมันนำประเทศนั้นคือจะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้าแล้วประเทศไทยมีรัฐประหารกี่ครั้งละ10กว่าครั้งรัฐธรรมนูญกี่ฉบับ20ฉบับแปลว่าอะไรแปลว่าเราหลงทิศหลงทางอยู่เดินวนในเขาวงกตตัวเองก็ออกไม่ได้ทุกทีนี่ไงเราติดอยู่ ผมพยายามจะมาพาท่านออกท่านเพียงทำตาม step ขั้นตอนผมเท่านั้นเองแต่ที่ท่านไม่ทำก็ว่าผมไว้ผมยาวลุงลังไงท่านไม่เชื่อถือไง มองเป็นในพวกคนจรจัด เป็นอย่างนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็ไม่เอาใจท่านเหมือนกันนะ ผมก็ไว้ตามธรรมชาติของผมอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ปัญญาท่านนะปัญญาท่านนะมองคนเป็นคนหรือมองคนเป็นขยะอยู่ที่ท่านนะแล้วเรื่องราวที่ผมพูดเนี่ย ฟังแล้วเกิดปัญญาหรือฟังแล้ว ไม่เข้าใจหรือฟังแล้วแบบไร้สาระ ถ้าคิดว่าเรื่องที่ผมพูดไร้สาระ ก็อยู่ในน้ำเน่าการเมืองกันต่อไปนะอยู่ไปเถอะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรท่านไม่ได้นะ ผมทำได้แค่ทำคลิป บอกสิ่งที่ถูกต้องชี้ทางอันประเสริฐยอดเยี่ยมออกจากวงจรอุบาทไปเกิดเป็นชาติใหม่เป็นชาติไทยตัวจริงที่เป็นชาติมหาอำนาจเป็นชาติต้นแบบโลกต่อไปโลกจะมาเดินตามประเทศไทยท่านจะเป็นผู้นำโลกอ่ะซึ่งประเทศไทยไม่เคยสอนเป็นผู้นำโลกเลยสอนแต่ตามเขา กระทรวงศึกษาธิการสอนให้เป็นขี้ข้ารับใช้กันเป็นลูกจ้างไม่เคยสอนให้คนไทยเป็นผู้นำโลกเลยแล้วทั้งคนไทยมีคนฉลาดคนเก่งเต็มประเทศไปหมดเลยแต่เขาก็กดพวกท่านหมดตัดช่องทางท่านหมดถ้ายิ่งเก่งยิ่งฉลาดเขายิ่งตัดตัดตัดหมดเลยแต่บัดดี้มาถึงในยุค AI แล้วมันหมดยุคแล้วคุณตัดยังไงไม่ได้แล้วอินเทอร์เน็ตมันเต็มไปหมดความรู้มันเยอะแยะมากมายมันสามารถที่จะ ดูก็รู้ว่าไหนของจริงของแท้นะประชาชนก็หลุดไปแล้วซึ่งการปฏิวัติแต่ละยุคเนี่ยมันปฏิวัติเพราะเทคโนโลยีมันก้าวล้ำนะเหมือนสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมอ่ะ ตอนนี้ผมยังอยู่ใน ช่วง renovate เนี่ยก็คือห้องเพิ่มอะไรเนี่ย มันก็เหมือนงานกรรมกรนะ งาน renovate นะครับ แล้วผมก็อายุ70แล้วมีรายได้แค่600 บาท รายได้ของสวผมเป็นสวประจำบ้านนะไม่ใช่สว รัฐสภานะแล้วอันนั้นสวนั้นมีเงินเป็นแสน ผม600 บาทมันไม่พอกิน300 320ก็จ่ายให้ค่าเน็ตไปแล้วเหลือ200เหลือ280มันจะกินอยู่ได้ไงใน1 เดือนไม่พอกินดังนั้นผมเป็นผู้ถูกกระทำ ไม่พอใช้ผมต้องทำไม ผมก็ต้องไป มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เพราะประเทศไทยมันสร้างมาตรฐานคุณค่าของความเป็นคนไทยแย่ตกต่ำหมดเพราะนั้นเจ้าของประเทศทำไมมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ ที่ต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นี่แหละครับที่คนไทยไม่รู้สิทธิ์ไม่รู้หน้าที่เพราะคุณมีหน้าที่ไตรเจ็ดก็ให้มาแล้ว ถ้าคุณไม่รู้วิธีใช้นะผมรู้เทคนิคในการใช้จึง ต้องมาอธิบายให้เข้าใจว่าใช้อย่างไรท่านจะได้ใช้เป็นกันสักทีนะ เอาละ คลิปนี้ผมได้อธิบายไป หลายตอนแล้วนะฮะเดี๋ยวอธิบาย ยังเหลืออยู่คือนิติรัฐนิติธรรม นิติรัฐคือมือเผด็จการนิติธรรมคือมือของประชาชน นะครับ ประชาชนเนี่ยมีหน้าที่เลือกสสอย่างเดียวนะ ไม่มีหน้าที่เลือกนายกนะครับทีนี้ตำแหน่งนายกเนี่ยเป็นหน้าที่ของกษัตริย์นะ แต่ประเทศไทยมันไม่ชอบกษัตริย์ไงพวกที่ยึดอำนาจ มันไม่กษัตริย์มันยุ่งเลยเพราะกษัตริย์ชอบช่วยประชาชนแล้วพวกมันจะมาโกงมากินไงมาโกงกินชาติบ้านเมืองไม่ให้ประชาชนรู้ไม่ให้จับได้ไม่ให้ประชาชนมีความรู้เลย กษัตริย์ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับประชาชนเพราะมันตัดออกมาเลย นี่แหละเพราะฉะนั้นการ นายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเป็นตัวแทนของกษัตริย์ ส่วนตัวแทนของประชาชนคือสส เขาแบ่งกันอย่างนี้อำนาจสามดุลที่เอาไปจากประชาชนเนี่ย หนึ่งดุลไปให้ศาลศาลไม่มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองการปกครองหรือสองดุลสองดุลในตำแหน่งของนายกกับตำแหน่งของประธานรัฐสภาเนี่ยอย่างละดุลเนี่ยสองดุลเนี่ย ประชาชนเนี่ยไปเลือกไอ้ ดุลของรัฐสภาไปเลือกสสอย่างเดียว ส่วนนายกน่ะตัวแทนของพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์ทำไมต้อง เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ก็เพราะว่าอำนาจอธิปไตยมีคนใช้อยู่สองคนนั่นเองคือกษัตริย์กับประชาชน กษัตริย์กับประชาชนถ้ากษัตริย์ไม่ได้ใช้มันจะมาอยู่ที่ประชาชน แต่ถ้าทั้งกษัตริย์และประชาชนไม่ได้ใช้ มันจะไปอยู่คนที่มีอาวุธก็คือพวกกองทัพทั้งหลายพวกมายึดอำนาจ มันจะมีคนเกี่ยวข้องอยู่สามแต่คนใช้จริงๆมีสองคือกษัตริย์กับประชาชน แต่ถ้าเมื่อใดไม่อยู่ที่กษัตริย์มาอยู่ประชาชนแล้วมันจะอยู่ที่ประชาชนแล้วจะอยู่ตลอดกาลตลอดไป จะอยู่ตลอดกาลตลอดไปจนกว่าจะมีคนมีอาวุธมาใช้สลับกับประชาชน นี่คืออำนาจอธิปไตยครับ ทีนี้กษัตริย์เนี่ยเรายังมีกษัตริย์อยู่ไง เรายังเป็นคิงดอมอยู่เราจะเป็นรัฐเดียวอยู่เพราะนั้นพระมหากษัตริย์ ก็จึงมีตัวแทนของเขาก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์ ส่วนประชาชนตัวแทนของประชาชนคือสส ประชาชนมีหน้าที่เลือกอย่างเดียวเลือกสส ไม่มีหน้าที่ไปเลือกนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีไม่ต้องมาเกี่ยวข้องยึดโยงกับประชาชนตามที่พวกม็อบทั้งหลายปลุกระดมให้ท่านเขาจะผิดกันทั้งประเทศอ่ะ ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องไม่ต้องมายึดโยงประชาชนนายกไม่ต้องมาเลือกคนนี้เป็นนายกนะขึ้นป้ายหลาเลย ประชาชนเลือกคนนี้เป็นนายกประเทศอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่ผิดครับ ผิดหลักครับนายกไม่ใช่ตัวแทนประชาชน เป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์ เป็นสิทธิ์ของพระมหากษัตริย์ที่จะเลือกใครก็ได้ นะเอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่า สายงานเริ่มงานแล้ว